สายพานรถยนต์ต้องเปลี่ยนตอนไหน ดูยังไงตรวจเช็คเบื้องต้นยังไงสำหรับคนใช้รถเจ้าของรถต้องรู้ สายพานรถยนต์นะ ปกติ ถ้าเป็นของแท้จากโรงงานแนะนำควรเปลี่ยนที่ไม่เกิน 150,000 กิโลเมตร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพาน timing หรือสายพานหน้าเครื่องปกติรถเก๋งทั่วไปจะมี 1 เส้น หรือบางรุ่นจะมี 2 เส้นจะแยกกันระหว่างสายพานหน้าเครื่องกับสายพานแอร์หรือบางคันจะแยกไปสายพาน power ด้วยก็มีนะครับ แต่ปัจจุบันรถใหม่ๆ จะเป็นเส้นเดียว ทีนี้การเปลี่ยนนะครับไม่เกิน 150,000 กิโลเมตร หากใช้ของแท้ก็จะใช้ไปต่ออีก 150,000 กิโลเมตร ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะสังเกตได้อย่างไร เบื้องต้นที่เราเป็นคนขับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสายพานมันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ บางรุ่นต้องมีการตั้งสายพานด้วยโพสต์เมื่อวานนะครับ มีคนสงสัยสอบถามครูตั๋งเข้ามาเยอะ เกี่ยวกับการสังเกตสายพานนะครับ วันนี้เลยมาแนะนำปกติรถเก๋งหรือรถกระบะจะมีสายพานนะครับ ไว้ขับไดชาร์จขับคอมแอร์นะครับ แล้วแต่รุ่นถ้าเป็นกระบะจะอยู่ด้านหน้านะครับ จะใช้หมุนพัดลมหน้าเครื่องด้วย ถ้าสายพานขาดพัดลมหน้าเครื่องไม่ทำงาน ความร้อนเครื่องยนต์ขึ้นแน่นอน บางคันนะครับ ขับปั๊ม power ด้วย สายพานขาดปุ๊บ power ไม่ทำงานพวงมาลัยหนัก บังคับรถยาก แอร์รถยนต์เช่นกันไม่ทำงาน ร้อนมีปัญหาตามมาเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเราต้องมีการตรวจเช็คเบื้องต้นสำหรับผู้ขับขี่ นี่นะครับสายพานตัวนี้ สายพานหน้าเครื่อง คันนี้เป็น Honda Civic FB นะครับ FB จะมีเส้นเดียว ตัวนี้ นะ ทีนี้ อาการเบื้องต้นของรถที่สายพานเริ่มมีปัญหา สตาร์ทตอนเช้าเนี่ยจะมีเสียงดัง เสียงดังเนี่ยจากหน้าห้องเครื่องดังเอียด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 แล้วก็ จะ หายไปสักพักนั่นหมายถึงสายพานหรือลูกรอกนะครับ เริ่มมีปัญหาต้องเช็คดูว่ามีการหย่อนหรือไม่บางคันที่มีสายพานแยกนะครับ ที่เป็นสายพานแอร์นะ เราต้องเช็คดูลองกดดูว่ามันหย่อนหรือไม่สำหรับรถ Isuzu D-Max จะเป็นสายพานแยกเป็นสายพานแอร์เส้นหนึ่งลองกดดูนะครับ ถ้าหย่อนเกินไปนะครับ เรากดลงไปแล้ว มันยุบระยะห่างมันยุบลงไปเยอะ นั่นหมายความว่าเราต้องตั้งสายพาน ใหม่ให้ตึงนะครับหย่อนบางครั้งแอร์ทำงานไม่เต็มที่ก็มีปัญหาเช่นกัน ทีนี้ อาการเบื้องต้นนะมีเสียงดังตอนเช้าแล้ว ปกติไม่เคยมีแล้วมีเสียงดังตอนเช้า นั่น สันนิษฐานได้เลยว่าเกิดจากสายพานนะครับ ให้เราเข้าร้านหรืออู่เช็คสายพานได้เลย ต่อมาเรามาดูการแตกการร้าวนะครับ ของคันนี้ ครูตั๋งไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับอ่ะ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวครูตั๋งเอานิ้วลงไปนิดนึง นะครับ นี่เลยชัดเลยนะครับ แบบนี้ เห็นไหมเราดูด้านในของสายพานนะครับ ถ้ามีรอยแตกรอยร้าวแบบนี้ นั่นคือมันหมดอายุแล้วนะ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้ว อันนี้เดี๋ยวครูตั๋งแนะนำเจ้าของรถอีกทีหนึ่งนะครับพอดีพี่แกมาอบรมแล้วแกฝากรถไว้นะครับ แล้วผมก็เลยเช็ครถให้แกด้วยเลยนะครับอ่ะเห็นไหมมันแตกแบบนี้ รถคันนี้นะครับ ระยะ 200,000 กิโล แน่นอนว่าไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนสายพานดูแล้วนะครับ จากประสบการณ์ที่ทำรถมานะครับ <laughs> เส้นหนึ่งนะ บางคนถามว่าเส้นหนึ่งราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะอันนี้ตอบข้อสงสัยไปด้วยเลย เส้นหนึ่งราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับสำหรับ ของแท้นะ ถ้า Honda ก็จะประมาณปลายๆนะครับ เกือบพันหรือว่าประมาณพันกว่าบาทของ Honda ของแท้จะแพงหน่อยนะครับสำหรับรถทั่วไปก็เป็น Toyota อะไรพวกนี้ราคาอยู่หลักร้อย นะครับ อันนี้ ตัวนี้นะครับ บางรุ่นจะเป็นแบบ ตั้งอัตโนมัติ แต่โดยทั่วไปจะมีตัวตั้งอยู่นะครับ ไว้คลายแล้วก็ถอดเปลี่ยน เราสามารถถ้าเห็นแบบนี้นะรถเราเห็นแบบนี้ตรวจเช็คแล้วเห็นแบบนี้ เข้าร้านเข้าอู่เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนสายพานได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเลือกใช้ของแท้เนี่ย เราจะใช้ไปอีกได้ถึง 150,000 กิโลเมตรนะครับหรือ 100,000 กิโลเมตรเนี่ยสบายๆสายพานพวกนี้นะครับ มันจะเป็นสายพานเนี่ยมันขับคอมแอร์ด้วยมันขับไดชาร์จด้วยเกิดมันขาด ไฟไม่ชาร์จ ไฟหมดรถก็ดับแน่นอนสตาร์ทไม่ติดแล้ว นะครับคอมแอร์ก็ไม่ทำงานขับไปก็เกิดความร้อนขึ้นนะครับมีหลายอย่างเยอะแยะมากมาย และสำหรับสายพาน timing นะไม่ควรเกิน 150,000 กิโลเมตร เพราะว่า รถ สายพาน timing เนี่ยเนื่องจากไปขับเพลาลูกเบี้ยวนะครับไปขับ ทำให้เนี่ยบางครั้งเวลามันขาดนะครับ ระบบวาล์วทำงานผิดปกติเรียบร้อยนะครับ วาล์วอะไรคดหมด ลูกทรงลูกสูบมีปัญหาหมดเป็นหมื่นแน่นอนนะครับสำหรับสายพาน timing นะครับ ตัวนี้ก็เช็คแล้ว สายพานถึงรอบการเปลี่ยนนะครับ สรุปอีกครั้ง เราเป็นเจ้าของรถนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเราดูร่องสายพานที่มันจมไป ได้เช่นกันนะครับ ถ้ามันจมลงไปลึกสำหรับสายพานแบบ V นะไอ้ตัวนี้จะเป็นร่อง เห็นไหม มันจะมีสายพานแบบตัว V เป็นสายพานแอร์ของ Isuzu นะครับ ตัวนั้นถ้าเกิดมันจมลงไปลึก นะครับ หรือสายพาน power มันจมลงไปลึก จมลงไปจากตรงนี้นะดูจากตรงที่มัน ถ้าจมลงไปลึก นี่ก็คือสายพานเริ่มสึกแล้วนะครับเขาเรียกว่าสายพานเริ่มจมร่องนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับสายพานแอร์นะ ให้เราตั้งสำหรับรถกระบะนะ Isuzu Toyota Vigo จะมีเส้นเดียวหน้าเครื่องนะครับ และก็สายพาน timing เปลี่ยนพร้อมกันทุกๆ 150,000 กิโลเมตร จบปัญหาเรื่องสายพานนะครับ เราก็ตรวจเช็คถ้าหากมีเสียงดังบางคันเนี่ย ถ้าเกิดตอนเช้ามีเสียงดังสตาร์ทแล้วมีเสียงดัง บางรุ่นจะสามารถปรับตั้งได้นะครับ ถ้าเราเช็คสายพานแล้วยังดีอยู่หรือว่าเพิ่งเปลี่ยนมา เมื่อ 150,000เฮ้ยทำไมมันมีเสียงดังตอนเช้านะครับ ให้เราไปตั้ง ปรับดูจับดูว่ามันหย่อนหรือไม่นะครับ ถ้ากดแล้วมันหย่อนเกินไปให้เราไปตั้งสายพานใหม่ก็ช่วยได้นะครับ ก็จะหายไปเสียงดังนะ บางคันก็เป็นที่ลูกรอก มันจะมีลูกรอกอยู่เห็นไหมนี่ด้านใน จะมีลูกรอกอยู่นะครับ ถ้าลูกรอกตัวนี้บางครั้งเนี่ยคือมันจะดังตลอด ถ้าเป็นลูกปืนลูกรอกนะ มันจะดังตลอด อันนี้ให้เราเปลี่ยนสายพานแล้วเปลี่ยนลูกปืนลูกรอกด้วยเลยนะครับ ก็จบไปเหมือนกันค่าแรงก็ประหยัดไปนะครับสำหรับคนที่ไปเปลี่ยนตามร้านนะครับ สำหรับ ใครนะครับที่อยู่แถว ทางใต้นะครับ อยู่แถวสุราษฎร์หรือว่าผ่านมา เจอครูตั๋งนะครับ อยากให้ครูตั๋งดูรถให้นะครับครูตั๋งดูให้ฟรีนะไม่เป็นไรนะครับ ตรวจเช็คให้ฟรีให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะครับ ทักมาสอบถามสำหรับคนที่อยู่ไกลนะครับ ก็ทักมาสอบถามครูตั๋งตอบช้าหน่อย ก็ขออภัยด้วย นะครับ แต่ตอบให้แน่นอน นะครับสำหรับบางคนที่คอมเมนต์มานะครับ ไม่ได้คำตอบในคอมเมนต์นะครับ แนะนำให้ inbox มานะครับครูตั๋งตอบคนเดียวนะไม่มีแอดมินดังนั้นตอบช้าหน่อยแต่ตอบให้ชัวร์นะครับ บางครั้งงานยุ่งอยู่ด้วยเช่นกันสำหรับเรื่องสายพานอย่าลืมนะครับ โดยเฉพาะรถที่จะเดินทางไกล อย่าลืมตรวจเช็คกันด้วย สายพานหน้าเครื่องมีความสำคัญหากขาดนะครับ มีปัญหาตามมาแน่นอนความร้อนขึ้นนะครับแอร์ไม่ทำงานไดชาร์จไม่ทำงาน งานเข้า นะครับ รู้ไว้ดีกว่านะครับ ผมสำหรับคนใช้รถโอเคสำหรับคลิปนี้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ ใครใช้วิธีนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ